มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าสำหรับเชลซีครับหน้าช่องวางไว้ให้เชลซีบ้าสวยงามจริงๆครับต้องบอกว่าเสมอกับในทางด้านของอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและหน้าช่องระวางไว้ที่เชลซีครับและชุดโครงการทำงานในโกดังฟุตบอลครับต้องบอกได้เลยว่าเต็มกระบุงครับและพี่ๆท่านใดยังไม่เคยเข้าไปสัมผัสกับผมในโกดังเต็มกระบุงครับต้องบอกว่า แอท พี เค เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปช่วงท้ายคลิปครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับต้องบอกว่าบอลน้อยจริงๆครับแต่เรายังมีมาเสิร์ฟครับต้องบอกวันนี้มีมาเสิร์ฟสองคู่เป็นฟุตบอลรอบดึกเวลาตีสองแล้วก็เป็นฟุตบอลรอบเย็นครับแล้วต้องบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่คู่แรกนะฮะสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเราไปกันที่บอลเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้าครับสำหรับในทางด้านของกอริติบ้าครับเจอในทางด้านของซานโตสนะครับนี่คือคู่เปิดหัวครับแล้วก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคู่เนี่ยนะครับเราจะไปดูในทางด้านของการาติครับกับในทางด้านของสีอาคูครับอันนี้คือในทางด้านของฟุตบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเตะในเวลาตีสองแต่คู่แรกที่หยิบยกครับเอาบอลเช้าขึ้นมาหยิบยกก่อนแล้วกันสำหรับในทางด้านของซานโตสนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าศึกฟุตบอลวันนี้คือคือบอลมันน้อยนะฮะบอลมันน้อยก็หยิบยกบอลเช้าขึ้นมาสำหรับในทางด้านของกอริติบากับในทางด้านของซานโตสครับต้องบอกว่าซานโตสเนี่ยช่วงนี้เนี่ยครับทำผลงานได้สมราคาจริงๆสำหรับในทางด้านของซานโตสนะครับแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าผลงานเนี่ยนะครับสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยซานโตสเนี่ยชนะในทางด้านของกอริติบามาทั้งสองนัดเลยในการเคยเจอกันมาถ้าย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ซานโตสกดในทางด้านของกอริติบามาสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับด้วยโมเมนตัมครับซานโตสอยู่ในอันดับหนึ่งของหัวตารางครับและเชื่อว่ากอริติบาอันดับสิบครับวันนี้เจอกันทรงบอลเนี่ยในทางด้านของซานโตสเนี่ยเป็นบอลขึ้นบอลเร็วแล้วก็บอลพาสออกริมเส้นได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าซานโตสวันนี้น่าจะปิดในทางด้านของกอริติบาได้หยิบยกให้ไปในทางด้านของซานโตสครับนี่คือบอลเช้าครับและไปเวลาตีสองบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับไปกันที่ในทางด้านของการาตินะครับก็ในทางด้านของ โอเตลูการาตินะครับเจอกับในทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ คูดครับนะฮะและก็ต้องบอกได้เลยว่า ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับวันนี้ความพร้อมพร้อมอยู่แล้วครับสำหรับในทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ คูดนะฮะเราก็ผลงานในการเคยเจอกันมาวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นในทางด้านของโกโอเลตูนะครับที่เสมอกับในทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ ครูดไป สอง ประตูต่อ สอง ครับบอลเนี่ยก่อนเกมเนี่ยดูแล้วดูสูสีนะครับเจ้าบ้านเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแพ้มา สี่ เกมเสมอไป หนึ่ง นัดล่าสุดเสมอกับในทางด้านของโบตาซานีไปนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนในทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ ครูดต้องบอกว่า ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเสมอหมดเลยนะครับนัดล่าสุดเสมอกับในทางด้านของดิดาโมบูคาเรสหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพทีมวันนี้เนี่ยนะครับยังคงมองว่าเฮ้ยซีมาครูซนะฮะแม้ว่าจะจบที่เสมอทั้งห้าเกมติดครับแต่ถ้าไปเทียบกับในทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นโอเตรูครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับโอ้โหแพ้มาถึงสี่เกมนะครับมีเสมอเกมเดียววันนี้อย่างไรก็ตามแต่ครับคู่นี้ให้ไปมองที่เพดานบนเต็มเวลาหรือไปในทางด้านของซีอาร์ครูซได้ครับและก็ฝากไว้สองตัวนี้แหละครับให้ไปมองที่ซีอาร์ครูซกับในทางด้านของซันโตสครับสองคู่สำหรับบอลโอ้ที่มันมีบอลน้อยๆสำหรับวันนี้ครับและก็พี่ๆท่านใดอยากจะเข้าไปอยู่ในโกดังฟุตบอลเต็มกระบุงกับผมครับ แอท พี เค เก้าห้า สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปยินดีต้อนรับแล้วเจอกันในโกดัง เต็มกระบุงครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ